เป็นที่จอดรถน้ำตกเก้าชั้นครับ จังหวัด ราชบุรีครับ เออ อืม ตรงนี้เป็นทางออกหลังจากเล่นน้ำตกเก้าชั้นครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าน้ำตกเก้าชั้นครับ นี้ น้ำตกเก้าชั้นครับ โอ้อยู่ตรงนี้เป็นน้ำตก ชั้นหนึ่งครับ โอ้สวยมากเลยครับ ตอนนี้อยู่ใน นี่ตรงนี้น้ำตกชั้นสองครับ อ่าน้ำกำลังไหลลงครับ ตรงชั้นหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นน้ำตกชั้นสองอยู่เลยครับ เอ๊ผมพยายามจะขึ้นชั้นสามแล้วแต่เดินไม่ไหวเหนื่อยมาก ปวดขาจริงๆ อันนี้ได้แค่ชั้นสองครับเดิน ถึงแค่ชั้นสองก็เหนื่อยแล้วครับ อืม เออน้ำตกสวยมากเลยครับ ตรงนี้ชั้นสองครับ